คว่าไงมัง่งคะขอโอ,อ,อกาสค่ะพระอาจารย์ก็คือคําสอนของพระพุทธเธจา้าก็คือเอ่อคือถ้าเกิดผู้เข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่เชื่อแต่ถ้าเราเนี่ยเพ่งพิสูจน์คือปฏิบัติควบคู่ไปกับการศึกษาเนี่ยเราจะเห็นได้เฉพาะตนเลยอะคะ่ะว่าเป็นแบบความจริงสัจจะความจริงกับตนเองอะคะ่ะเช่นในเรื่องของชีวิประจําวันนะคะ เช่นปฏิจจสมุปบาทคือเป็นชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะมไม่ว่าจะมาผัสสะก็เกิดเวทนาตัณหาอุปาทานอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบสิ่งที่เกิดขึ้นกับปัจจุบันอของเราน้องนิวนีวน่ต้องน่าสรรเริญเพราะว่าเขาเป็นโรคลายนะคีโมงคีโมอ,อัดแต่ก่อนผมล่วงหมดเลยนะนี่ภาวนานั่งสมาธิท่องพระสูตรตลอดนะผมเพิ่มขึ้นปกติหมดละแล้วนี่อยู่รอดได้นี่ถือว่าสุดๆเวลาเขา ถูกให้คีโมนะเขาก็อนาปานสติเจริญจนปีติเกิดสุกเกิดสูส้ได้นะนี่ดูเหมือนคนไม่เป็นอะไรแต่นี่เฉียดตายตลอดนะพร้อมตายตลอดนัเนี่นะก็คือชีวิตหนูอยู่ได้เพราะคำพระศาสดาค่ะ เวลาที่แบบว่าคือโรคหนูเนี่ยรักษาไม่หายก็คือเป็นตลอดชีวิตกินยาตลอดชีวิตแต่ทุกวันนี้ที่แบบว่าปกติก็คือเพราะคำพระศา,ศาสดาอานาปานาสติอะค่ะก็ทําให้เวลามีแบบว่าอาการที่แบบว่าก,กําเริบขึ้นมาบ้างเราก็อานาปานาสติโรคก,ก็จะบรรเทาได้ค่ะนี่ก็สูตรแม่นมากเลยเปีย้ยเปีย้ยเปีย้ยหมดเลยใช่ได้น้องคนนี้น้ำบุนหะ่ะน้ำบุนนี่คนแรกเลยน้ำบุนขอความเห็นหน่อยซิ <laughs> ค่ะก้าวุ้นศึกษาคำพระศาสดามาห้าปีค่ะพระตถาคตก็บอกว่าให้ใช้ธรรมวินัยของพระองค์ให้เป็นศาสดาแทนต่อไปถึงแม้พระองค์จะปรินิพานไปแล้วก็ตามอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ศึกษามาตลอดอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้จะขาดไปบ้างเพราะว่าเรื่องเรียนหรือเรื่องสอบอะไรต่างๆะคะ่ะคุณก็เอาคำพระศาสดาไปใช้ใน การเรียนการสอบการทรงจำอย่างเงี้ยค่ะให้มีสติแล้วก็ผ่านมาได้ค่ะ,น,ะนี่จำได้กี่ประสูและประมาณประมาณร้อยกว่ากว่าร้อยกว่าประสูด <laughs> <laughs> เริ่มตั้งแต่เจ็ดขวนี่คือคนแรกเลยที่ท่องประสูรน้องโรสน้องโรส <laughs> ขอโอกาสครับพระอาจารย์ ก็หนูก็ศึกษาพุทธวจนะมาประมาณปีเศษแล้วค่ะพระอาจารย์หนูก็ได้ศึกษาอริยส,สัจสีแล้วก็พอเวลาหนูป่วยหนูก็เจริญอานาักปานาสติเหมือนพี่นิวเขาทำาะอะค่ะก็<อ>ได้ตัวอย่างพี่หายได้เลยคะ่ะฮะแต่เดียวก็หายหายเดีเร็วคะ่ะพระอาจารย์ดี Uh huh. เรื่องเรียนก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะค่ะอาจารย์อ่าฮะอ่า huh. ด uh ีต huh. <c oughs>